คิดเพิง
อืม
ขอบีบนมหน่อยบ่
มา โอเค
อีห่ามึงเอ้ยเนาะว่าข้างไหนโอ้ซื้อ
นมย่านหายกูบ่บริจาคแล้วท่วนมาก
ต้องกูนะ มา หาเงินก่อนหาเงิน
มันบ่แม่นท่อนดอกเพิ่นเอาขึ้นไม้แดงขึ้นใส่
กูเสียว
เออ
รถ
บอกกูเสียวเงินทอนนมย่านบ่
พี่น้องครับเมื่อนี้เนาะ
ครับขอบคุณหลายๆเด้อลำเรื่อยๆเด้อ
ต้อนรับ เทศกาล
สาธุ
บุญยังก่อนเนอะ
บุญบั้งไฟ
บุญ
บุญ
เทศบาล
บังไฟ
บั้งไฟ
ประจำปี 65
หกหาครับ อันนี้ก็เป็นทีมงานของเจ้าหน้าที่เทศบาลเนาะนะครับเนาะเพิ่นจะออก อันนี้คือ
เจ้าคือบ่ใส่แนวขาดผมเจ้าน่ะคือเนี่ย
ส่วนตัวมันมาเนี่ย
นี่คือพี่บาปะ
ฮะผมว่านี่เดี๋ยวถือลงก่อน
พอต้องใส่ตัวนี้เนี่ยพอต้องใส่เลยเนาะ
เลย
เนี่ย
เริ่มแดกคนส่วนไปนั่งตะบกล้าไป
วัดแล้วให้
ใส่ออกก็
โอ้ยน้องหา
ไปถือเปิดเพลง
นะ
ไปถือก่อนนี่เปิดเพลง
ไปถือเออเพลงเครื่องเสียง
ไปตลาดอยู่ตลาดสดเฮา
เต้เออไปก็ไปแต่ว่าแบงอ่ะเด้
นะมองดูเดี๋ยว
บอกนะครับเงินส่วนนี้คือเอาไปมืออื่นเนาะไปสมทบเนาะซื้อเครื่องดื่มครับ
ถือเครื่องดื่มเครื่องดื่มนะครับ
ไปซื้อเสียไหมเสียมันขาด
ครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ให้ความอนุเคราะห์เนาะ
เสียมันขาด ก็มันพอ
40,000 กว่าบาทแล้วเนี่ย
40,000 กว่าบาทแล้ว
ไปขึ้นเครื่องสำนักงานเลย
แมนเพราะว่าสิเอาไปหาพระบิดาอยู่ผานกเขา
ข้าวบิดาอยู่บ้านเขา
โอ้ยเอาขึ้นมากันไปหา
เอาไปให้ประเดี๋ยวพอ เอาโอเคครับผมครับครับผมจะได้พูดได้พ่อกับซอยเด้อนะครับผมเนาะ5
อ่า
บาท